กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเค ตอนนี้อยู่เกม Apex Racer นะครับ เกมแนวพิกเซลขับรถนะ เป็นเกมรถแบบแต่งรถแบบคล้ายๆแบบ Car X Pixel อะไรเงี้ย Car Pixel Car อะไรเงี้ย ก็เกมนี้มันจะดีเพราะว่ามันแต่งรถสวยนะ แล้วมันมีอะไรรถเยอะ มันมีรถเยอะมากนะครับ เกมนี้มันฟังก์ชันมันเยอะ ไปลองเล่นกันดูนะครับ ผมให้เกมนี้แบบสูสีกับ Pixel Car เลยนะ ตั้งปุ่มยังไงไว้วะเนี่ย นี่ตัดนี่ ใส่เกียร์สับเกียร์สับเกียร์โอ้ย มันจะสอนเล่นหน่อยนะครับ เข้ามา ในครั้งแรกเลย เข้ามาครั้งแรกเลยนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ใครที่ชอบเกมรถนะครับผมเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะโคตรดี จอเดี๋ยวเขาเรียกเป็นการแข่งละหนึ่งละนี่ไง นี่ไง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  นี่ไงแซงไม่ได้ไง แซงไม่ได้ไงแซงไม่ได้ไงนี่ไงล่ะ โอ้โห นี่ขนาดจะไม่แต่งนะนี่ยังแรงขนาดนี้ มาครับเดี๋ยวเราลอง ไปซื้อรถมาแต่งกันดูนะแล้วก็อันนี้เป็นโปรอะไรวะเนี่ย หัวเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันโปรเงินนะครับผมเหมือนเดิมที่เราใช้ ไม่เคยเบื่อหน่าย Let's go ล่า โหลดนานจังเลย เฮ้ยโหลดนานจังวะ ถ้าจะเข้าเกมครั้งแรกก็จะโหลดนานไงล่ะ เป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าอาจจะ เครื่องผมกากด้วยครับเราต้องเข้าใจนะเครื่องผมมันกากนะครับ มาเรามาแต่งรถกันนะครับ รถเขียวของเราคันเขียวเหนียวซับ ไม่ได้ทำอะไรไม่ให้ทำอะไรเลยมันก็ไปแล้วอะไรวะเนี่ย กำลังโหลดอยู่นะครับเกรดรถ ทัดเข้าโจบอกว่า ทำรถหน่อยดีรถมันกลางยังอ่ะ แต่งหน่อยเทอร์โบอ่ะใส่หน่อยเนี่ยของดงของดีพี่เอามาให้แล้ว ให้แค่แต่งแค่เนี้ย ถามจริงมันจะแรงขึ้นแค่ไหนกันเชียววะ ใส่นิดเดียว โอ้โห เกม เงินต้องเยอะตั้งแยะก็ไม่ยอมซื้อแบบของโหดมาใส่ นี่ครับผมพอคุณทำการสอบอะไรเล่นหมดแล้วรถก็จะมานะรถที่มันโปรให้นะครับเห็นไหมมันจะเป็นรถที่เรารถโปรให้อยู่เลย เราดูกันว่ามันโปรอะไรให้เรานะครับ ก็คือ5ดาวอ่ะรถก็คือแต่ยังไม่แต่งอะไรให้นะ มันเป็นรถที่เราแบบมาซื้อมาให้นะครับ น่าจะเป็นแบบแต่งครบแล้วปะเดี๋ยวมันไม่ให้เราแต่งอะไรเลยอะ มันน่าจะแต่งมาได้แล้วปะคันเนี้ย เอาลองไปเล่นดูสิ ว่าจะเป็นยังไงนะมันเป็นรถที่เราแบบ ถ้ามันค้างถ้าใครเล่นแล้วมันค้างก็ให้ออกเกมเข้าใหม่นะครับมาเราลอง เอาคันนั้นไปแข่งดูนะครับว่ารถที่มันเอามาให้เราเนี่ยโปรหมดตัวหมดเอามาให้เราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่มาฮะ ภาพหน่อย นี่ไงล่ะ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแซงโดนแซง โดนแซงได้ไงโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลองไปโหลดกันเล่นได้ในคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย